มีเรื่องอย่างวะ เบิ่งทรงคือเครียดแท้
นั่นบักผา สายตาอ้ายนี่แย่ขนาดเลยว่ะ สงสัยสิจะตัดแว่นใหม่
เอ้ามันคือบ่ตัดล่ะ บอกผมอีหยังเงินทองไงก็มีบักหลาย
ไอ้ผา มุกสิไปเฮือนไอ้ฝนเด้อว่าสิไปตำบักหุ่งกินกัน
จ้า
อ้ายขออีฝนมันแล้วแต่มันบ่ยอมให้ อ้ายว่าสิยืมมึงจาก2,000ก่อนได้บ่เนี่ย
โอ้ย อ้ายก็หู้อยู่ว่าเงินผมก็อยู่กับน้องมุกกันละแต่ว่าก็บ่บอกน้องมุก
ก็อ้ายบ่กล้า มึงก็บอกมุกให้อ้ายหน่อยติล่ะ
เออได้ ไม่มีปัญหาหรอก เอ้า แล้ว ว่าแต่เป็นอหย่างไอ้ฝนคือบ่ให้เงินน่ะ หรือว่าไอ้บ่ฮู้เคล็ดลับการขอเงินเมีย
เคล็ดลับแบบใดวะ
การขอเงินเมียนี่ มันต้องออดอ่อนออดเสาะเด้ เริ่มจากค่อยๆย่างเข้าไปแล้วก็โอบกอดซาๆแล้วเว้าหวานๆสำนี่ละลอยทั้งลอยบ่มีพลาดผู้หญิงนี่เขามักแนวนี้เด้
เออเขาท่าไว้เฮ้ย สงสัยอ้ายต้องลองใส่วิธีนี้เบิ่งหน่อยละ แต่คันพอได้ผลเนี่ยมึงอย่าลืมเว้ากับมุกให้อ้ายหน่อยเด้อ
เออไม่มีปัญหาดอก
ไปก่อนเด้อ
เออ